กราบสวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมผู้ดูทุกท่านนะฮะวันนี้พบกับผมนะครับ พี ที Big Tiger วันนี้เรามาอยู่กับน้อน นอนส้ม นอนส้มกันอีกเช่นเคยนะครับผม อ่ะ ยากนะฮะกว่าจะได้ที่หนึ่ง <laughs> มันไม่ใช่ง่ายๆนะจะได้ที่หนึ่งเกมเนี้ย อ่ะแล้วก็ต้องตั้งใจฮะได้ไม่ได้ก็ต้องตั้งใจนะครับผม มา Hit Parade ด่านนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับนะ ขอให้ อย่าพลาดแล้วกันพลาดนี่คือแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มีโอกาสที่จะผ่านนะตกรอบสูงนะ ด่านเนี้ยจริงๆครับ ไป เราจะพาน้อนเราเข้า ให้ได้นะ จะพยายามวิ่งบนท่อนสูงก่อนนะครับ เฮ้ยอย่ามาดึงกันสิ อ๋อ ไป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  อ้าวดึงเราเหรอดึงเราเหรอดึงเราเหรอ ดึงเราเหรอ เอ้ยไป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 วิ่งตามเพื่อนไปเนี่ยวิ่งตามเพื่อนไปนี่แหละไป ไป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  เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแล้วเออนั่นแหละไป เอาลูกต้มอู้ อู้หลบอู้ โอ้ลูกตุ้ม เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ พยายามหลบค้อนครับหลบค้อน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 อยาอยาอยา เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลื่นตรงนี้ลื่นตรงนี้ลื่นอย่ามาดึงเราอย่ามาดึงเราอู้อุ้ยเฮ้ยโดนค้อน พุ่งไปเอ้ยผ่าน <laughs> ชุดอัศวินเอ้ยลื่น <laughs> เอาไปผ่านเลย <laughs> Great Relaxing Summer เปลี่ยนชื่อให้เราเหรอ โอเค ผ่านไปด่านที่สองนะฮะ ดูดิด่านที่สองจะเป็นด่านอะไร ชอบชุดก็อดซิลล่ามากเลยเท่ชิบหายเลย <laughs> โอเคครับผม Great Cash ด่านนี้ไม่เคยเล่นนะด่านเนี้ย เท่าที่จำได้นะครับ อืมประตูมันจะเลื่อนขึ้นประมาณนั้นนะครับ อ๋อตัวนี้ขาดด้วยลื่นๆลื่นๆลงมาแล้วก็กระโดดข้ามเนาะ อ่าสามสองหนึ่งไป <laughs> เราต้องจับจังหวะให้ดีครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ลูกตุ้ม เอ้ยทำไมไม่ผ่านเอ้า ไปไปโอ้ยเอาอีกแล้วอะไรวะ เฮ้ยเราต้องไปให้ได้ ไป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  มันมีแค่ยี่สิบเก้าคนเอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเร็วสิ ไอ้ตรงเนี้ยยากไอ้ตรงเนี้ยยากไอ้ตรงเนี้ยยาก เฮ้ยโอเคเราผ่าน เอ้ยเราผ่านเอ้ยสามสิบ สามสิบได้ไงวะ เฮ้ยตกไหมเนี่ยเราจะตกไหมเนี่ย ผมว่าเราไม่ตกอะจริง เอ้ยไม่ตกจริงๆด้วย ให้สามสิบเลยอะ <laughs> เกือบไม่ผ่าน ดีนะกดพุ่งถ้าไม่กดพุ่งเนี่ยโอ้โห ผมว่าผมไม่ผ่านแน่นอน ด่านต่อไปครับผม อืม ด่านอะไรวะเนี่ยยังไม่เคยเล่นนะฮะ ปาลูกบอลหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองต้องดูเพื่อนอ๋อน่าจะเอาลูกบอลมาอยู่ที่ฝั่งตัวเองให้ได้มากที่สุดเนาะ ไปไปไปสีแดงสีแดงสีแดงลูกบอลสีแดง อ่าดันมาฝั่งเราสิ เราต้องไปเอาลูกบอลมาฝั่งเราเออนั่นแหละ ไปไปไปลูกบอลลูกบอล ไปไป ดันออกดันออก <laughs> หงายท้องโอ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นอีกลูกนึงอีกลูกนึงอีกลูกนึง ออกมาให้ได้ออกมาให้ได้ ออกไปฝั่งนู้นเออ ไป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  อุ้ยโดนลูกค้อนตี <laughs> เฮ้ยอย่าสิโอ้โหอุตส่าห์ต้อนไปฝั่งนู้นแล้ว เอออย่าอย่าอย่ามาตีเรา ไอ้แดงไปเออนั่นแหละเรามาล่อฝั่งนี้ดีกว่านะฮะ เราต้องเข้ารอบให้ได้ ไปดูแล้ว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 สีแดงโอเค เอ้ยสีแดงสีแดงสีแดง ห้าเออสี่สาม ไม่น่าจะพลิกเนาะ โอเค ผ่านครับผม โอเควันนี้มาดีเนาะ มาถึงรอบสามแล้วนะฮะต่อไปรอบสี่ครับผม เรียบร้อยพวกสีเหลือง <laughs> ต่อไปรอบที่สี่ครับ อืมผมเกลียดด่านนี้มากเลย ด่านปีนกำแพงเนี่ย ยิ่งไอ้ยิ่งสูงอ่ะยิ่งสูงนี่ยิ่งโคตรยากเลยจริง แต่เราต้องผ่านไปให้ได้นะฮะ ไป เรื่องของเรื่องไม่ใช่อะไรหรอก เออเออเอออย่ามากวนเราสิเพื่อน ขึ้นไปเออนั่นแหละไป ขึ้นไป ไอ้ลนลน เนี่ยมันยากมันมาคุไปบังคับยากนะฮะ เฮ้ยไม่หล่นไม่หล่นได้อยู่ได้อยู่ โอเค โอเคได้อยู่ โอเคได้อยู่ โอเคครับผม ตรงนี้ไม่ถึงเนาะตรงนี้โดดไม่ถึงนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมุมกล้องมุมกล้อง โอ้ยมุมกล้องเป็นเหตุสังเกตได้ <laughs> แม่งดันหนี มานี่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  เฮ้ยอย่ามากวนเราสิ เออเอ้ยดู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 ดีดีดูดีดี เอ้ยโอ้โห งานเข้าแล้วงานเข้าแล้วออกทางไหนเนี่ย โอ้ยสี่แล้วอะ เก้าแล้วโอ้ โอ้ย ไม่ทันจริงๆนะยากจริงนะด่านเนี้ยยากจริง ยอมรับเลยว่ายาก ไปเถอะออกเถอะไม่มีอะไรแล้ว <laughs> มาไกลถึงรอบสี่อีกแล้วไป เราเป็น ต่อไปเลยดีกว่านะฮะตาต่อไปเลยดีกว่า <laughs> มันยากนะขึ้นไอ้กระโดดข้ามกำแพงเนี่ยผมว่านะ โอเคมาแล้วครับผม โอ้ย เกตแคชมาด่านแรกเลยนะครับ มา ตาแรกเมื่อกี้เพิ่งเคยเล่น ยังไม่เข้าใจ มาที่ตานี้น่าจะโอเคแล้วนะฮะ <laughs> ไป ออกสตาร์ทเป็นแถวสุดท้ายเลย ไป วิ่ง ผมรอเข้าประตูนี้ดีกว่า จริง เออ ไป รอเข้าประตูนี้ดีกว่า อ่า โอเค รอเข้าประตูนี้ดีกว่า โอเค ไม่มีติดเลยนะฮะ ไอ้ไอ้ไอ้อื้อหือโอเค โดนลูกไอ้นี่หนีบ เออ โอเค ไป ไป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  ผมว่า ตรงนี้ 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 โอ้ เฮ้ย ยังได้อยู่ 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 เอ้ย ทำไมไม่ได้อ่ะ อ๋อ ไม่ทัน อ๋อ ไม่ทัน <laughs> โอ้ย ทำไมเป็นเช่นนี้ อ่ะ รอบนี้จบนะฮะ อีกตาหนึ่งนะ อีกตาหนึ่ง <laughs> จบไปอย่างรวดเร็ว อีกตาหนึ่งนะครับผม อ่ะ อีกตาหนึ่ง อีกตาหนึ่ง ไป อ่ะ โอเค จากตาเมื่อกี้ ที่ไปไวมาไวยังกับ The Flash เอามาอีกตาหนึ่งเนาะ ดูซิตานี้จะไปไวมาไวเหมือนตาเมื่อกี้หรือเปล่า อันนี้เล่นประจำนะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผม ไป วิ่ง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  ดึงไว้ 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 ไม่ให้ไป <laughs> โอเค โอเค โอ้ย มันชนเราอ่ะ โอ้ย เออ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่มันตีตูดให้ ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป โอเค ไป อืม ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ได้อยู่ จะลองตรงกลางดูดิ เอ้ย โอ้โห จะได้อยู่แล้วเมื่อกี้ โอ้ยทำไมถึงอย่างนั้นเล่า ตรงกลางนี่ไปยากนะครับ โอ้ยมันตกเลยอะ <laughs> ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วเสียเวลา ไปด้านข้างดีกว่านะฮะ ไป โอ้ย มึงจะตีกูกลับมาทำไมเนี่ยเพื่อน ไปโอเค ไปแล้วครับผม ไม่สนใจว่ามึงเล่นอะไรกันแล้วไปแล้ว <laughs> ดูเต้น นี่ เต้นใหญ่เต้นใหญ่เอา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  <laughs> ดูดู <laughs> อืม อ้าวติดบั๊กติดบั๊กติดบั๊ก <laughs> อ้าวปิวปิวปิว <laughs> ไม่ได้เข้าโอเค ได้อาชีพเป็นด้วย โอเคครับผ่านด่านแรกไปแล้ว ไม่ได้ไปไวมาไวเหมือน The Flash อะ ด่านต่อไปครับ อืมด่านนี้อีกแล้ว เจแชทมาอีกแล้ว มันไม่ได้ยากนะฮะมัน <tsk> น่ารำคาญประตูอะจริง ไป จะรอประตูบานข้างหน้าเรานี่แหละ โอเค ว่ารอประตูบานนี้ดีกว่า เออตีลังกาข้าม <laughs> ประตูบานนี้โอเคไป โอเคไป ได้อยู่นะฮะ บานกลางบานกลาง เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอตัวไอ โอ้ยเอ้ยอืมไอตัวนี้ บานขอบพี่บานขอบพี่บานขอบ อ้าว พลาด ลอยเฟ้งฟ้างกลางอากาศ จบ มันจบแล้วอนาคินจบอยู่ที่รอบสอง <laughs> โอเคครับผม level up ฮะ อ่ะ โอเคครับผม ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะสำหรับน้ำส้มเรานะครับผม ถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ทั้งเพจ Big Tiger และช่อง YouTube Big Tiger นะครับสำหรับวันนี้ครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ